เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิด คอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับไม่คุยกันค่ะ
เรื่องลับต้องไขกันให้แน่นเลยวันนี้เนี่ยจากที่มันคลายๆต้องไขกันให้แน่นปมนี้เนี่ยนะครับ ตกลงแล้วเราได้เห็นแล้วนะครับว่าผลการจัดกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการองค์การนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผลออกมาแล้วท่านผู้ชมครับถ้าได้เห็นแล้วนะท่านผู้ชมจะบอกว่าโอ้โห นี่เนี่ยเด็กปั้นก้าวไกลหรือเปล่าเพราะตั้งแต่นโยบายเพราะตั้งแต่เรื่องของข่าวการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันมีขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยครับอันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆเพราะมีหลักฐานออกมาเป็นข่าวแล้วแต่วันนี้เราต้องคุยและไขความลับกันว่าตกลงลูกพ่อขุนเนี่ยเป็นเด็กปั้นก้าวไกลจริงหรือเปล่าแล้วการจัดกิจกรรมที่เชิญคนก้าวไกล นะเข้าไปร่วมพูดคุยในงานเสวนานี้เนี่ยเป็นการปลูกฝังลัทธิล้มเจ้าหรือไม่ วันนี้ต้องไขความลับกันครับอาจารย์เสรีคิดยังไง
เอางี้ ถ้าเรา อ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ชัดใช่ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วการที่เขาหาเสียงคุณพิธาเป็นจำเลยหนึ่งพรรคก้าวไกลจำเลยสองเขาหาเสียงว่าจะแก้ไขแล้วก็จะยกเลิกมาตรา 112เขาวินิจฉัยแล้วว่าอันเนี้ย
ครับ
เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
บ่อนทำลาย ครับ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า แล้วทำไมพรรคเนี้ย จึงชอบเข้าไป ในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย <coughs> ถ้าพี่เห็นอยู่3เรื่อง เรื่องที่1เด็กพวกนี้ เป็นเด็กที่อยากได้เสรีภาพ อยากได้ทำอะไรตามใจตัวเองถูกไหม ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็เรื่องไว้ผม เรื่องแต่งเครื่องแบบ
ครับ
นะคะถ้าเป็นเด็กโตก็คือเรื่องเวลาเข้าเรียนเวลาต่างๆเด็กพวกนี้อยากได้มากเสรีภาพ เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเขารู้ว่าถ้าเขาชูเรื่องเสรีภาพชูเรื่องความทัดเทียมจะได้ใจคนกลุ่มนี้นะ
อาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าได้ใจคนกลุ่มนี้แล้วที่ผ่านมาถ้าถามเด็กในรั้วพ่อขุนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีแค่พรรคก้าวไกลเข้าไปนะมันมีระดับพรรคอื่นๆระดับนายพลระดับบิ๊กสีกากีก็เข้าไปเกี่ยวข้องอ้าว
ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจ ไม่ได้ย้ำ เรื่องของเสรีภาพ ไม่ได้ย้ำเรื่องไม่เกณฑ์ทหาร
อ๋อ แปลว่าเขาชอบของใหม่ป่ะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงคือการ
ก็อาจจะใช่ชอบของใหม่
ยกเลิกการกดขี่
แต่ว่าพี่ฟันธงว่ามันไม่ใช่ของใหม่อย่างเดียวของโดนใจพี่ใช้คำอย่างนี้ โดนใจฉันอยากได้เสรีภาพ
เดี๋ยวผมหานโยบายแป๊บ
อ่ะไม่มาถึงข้อ2ตอบ
ครับ
เมื่อรัฐบาลเมื่อพรรคนี้ ที่ศาลเขาบอกว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลาย การที่จะบอกให้คนเหล่านี้ ชังสถาบันพระมหากษัตริย์มันง่ายกว่าที่จะมาบอกคนรุ่นต๊อบและแก่มาถึงรุ่นพี่
เอาแน่นอน
เพราะว่าเราเนี่ยได้เห็นพระราชกรณียกิจใช่ไหมคะ
ครับ
ในข่าวพระราชสำนักเราจะเห็นว่าเรานั้นเป็นหนี้บุญคุณพระมหากษัตริย์แต่ถามว่าเด็กยุคใหม่เนี่ย รู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะพูดจาสร้างวาทกรรมให้ร้ายสถาบันเด็กพวกนี้จะเชื่อเขา คือคนอย่างต๊อบมันไม่เชื่อหรอกคนอย่างพี่เนี่ยไม่เชื่อหรอก นะ
อ่า
ในการจะกล่าวหาเจ้าต่างๆนานาแต่นี่คือข้อ2ข้อแรกเสรีภาพข้อ2เรื่องของการที่จะ ให้เกิดความไม่ชอบสถาบัน ข้อที่ 3เขาอยากได้การเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้ที่ต๊อบพูด
3คือ
เพราะแค่เขาชี้ การเมืองน้ำเน่า คอร์รัปชัน
ใช่
เล่นพวก
ถูกต้อง
นะคะ ไม่มีความสามารถแต่อยากจะเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ เขาชี้ให้คนบอกคนที่อยู่มาเก่าเนี่ยพรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยน้ำเน่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงคอร์รัปชันเล่นพวกเล่นพ้อง ตอบแค่3เรื่องเนี่ย เขาได้ใจนิสิตนักศึกษา
แต่อย่างนี้รู้ว่าพ่อขุนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องดูว่าคนที่อยู่เป็นศิษย์เก่านะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่แวดวงโดยเฉพาะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รามคำแหงเนี่ยใครที่จบที่รั้วพ่อขุนเนี่ยต้องบอกว่ารู้จักมักจีกับแวดวงคนการเมืองระดับบิ๊กสีกากีระดับสีเขียวก็เยอะนะ
คืออย่างนี้ เขาเป็น activist
คือ
activist ก็คือพวกที่ มีการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะ เขามีพรรคของเขา
ใช่เราเห็นเวลาเขาไปประท้วงก็เห็นเนี่ยอันนี้ศิษย์จากราม
แล้วเขามีการเลือกตั้งเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ บางทีเนี่ยคนที่ต้องการการเคลื่อนไหว นะครับบางเรื่องบางราวยังต้องไปติดต่อคนในรามคำแหงให้เข้ามาเอางี้พี่ไม่บอกพี่ทำอะไรนะ พี่เคยทำเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับมวลชนพี่ยังต้องไปจ้าง activist ในรามคำแหงให้เป็นคนมายกป้ายที่หน้าศาลให้พี่เลย
ต้องเด็กรามด้วยถ้ามหาลัยอื่นอาจารย์ไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
โอ้โห
กิจกรรมเขาไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราเบรกพี่จะพูดหลังไมค์ให้ตอบฟังว่าพี่ก็ไปใช้เขา และขณะเดียวกันพี่ก็รู้ด้วยว่า มี หน่วยงานอื่นก็ใช้ตรงนี้แล้วคนที่ถูกใช้นะคะ ปัจจุบันร่ำรวยมากๆกลายเป็นคนสำคัญในสังคมไปเลย
พูดขนาดนี้เดี๋ยวคนดูบอกอยากฟังหลังไมค์เดี๋ยวก็ทักแชทมาหาต๊อบกันเพียบเลยโอเคถ้าเป็นคนระดับนั้นนะเป็นแนวหน้าของสังคมถ้าอาจารย์มองถึงนโยบายนี่เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ดูนโยบายแทบจะลอกก้าวไกลมาเลยนะ อย่างพรรคศรัทธาธรรมเนี่ยพรรครู้สึกพรรคเนี่ยคนที่ก่อตั้งคือคุณจตุพรและคุณจตุพรเห็นไหมฮะว่าเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในงานเสวนาด้วยนี่ดูกันเป็นข้อหนึ่ง นี่พรรคในรั้วมหาลัยนะ สนับสนุนสมรสเท่าเทียม
LGBT มาเลยค่ะคะแนน
ถัดมาสนับสนุนยกเลิกเกณฑ์ทหารเปลี่ยนมาใช้ระบบสมัครใจ
วัยรุ่น ที่จะต้องเกณฑ์ทหารมาเลยรวมทั้งพ่อแม่
ข้อ 3 รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
อันนี้ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเขาจะพูดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย
ถัดมาข้อที่ 4 นี่หนุนสวัสดิการนักศึกษาทุกรูปแบบทุกซุ้มเท่าเทียมกันนี่เห็นด้วยไหม
เขามีซุ้มเขาไง
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมที่ตอนเราไปแจกทุนอ่ะ เด็กคนหนึ่งว่าชอบนโยบายเรียนฟรีอ่ะจำได้ป่ะ
ได้
ที่เราไปเจอคุณยายกับคุณหลานอ่ะ
ใช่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 
แล้วคุณหลานถามว่าจะเลือกพรรคอะไรคุณหลานตอบเลยจะเพื่อก้าวไกลถามเพราะอะไรเขาให้เรียนฟรีเห็นไหม
เพื่อก็ แล้วถามหนูแล้วถามคุณยายยายว่าไงก็ตามหลานนะหลานเขาว่ามันดีก็
และแจกผ้าอนามัยฟรี
ว่าดี โอ้โห อ้าว
ก็มีคนเขาพูดไง
ก็วัยนักศึกษา
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาได้14 ล้านเสียงเนี่ยเพราะเขามี300นโยบายซึ่งมันก็ถูกใจคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็อยากได้ผ้าอนามัยผู้ชายต้องเกณฑ์ทหารก็ชอบที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารคนแก่ก็อยากได้ 3,000 คนติดเตียงก็อยากได้ 10,000 เนี่ยยกเลิกเกณฑ์ทหารเห็นไหม
นี่ อันนี้เป็นโปสเตอร์ของพวกเขาทำกันเองนะ นี่เห็นไหม เนี่ยอยู่นั้นเนี่ยนี่ไงเขาถึงบอกว่าเนี่ยลอกกันมาเลยไหม แต่ถ้าดูผลคะแนนเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าดูผลคะแนนรู้สึกว่าพรรคนี้จะไม่ได้นะที่มาริ้วๆเนี่ยนะฮะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือพรรคลูกพ่อขุน
ถ้าพูดอย่างนี้น่าจะเป็นคนที่เอาเจ้านะ ถ้าใช้คำว่าลูกพ่อขุนเนี่ย
ลูกพ่อขุน
ก็แปลว่ายังยกย่องกษัตริย์
แต่อันนี้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการยังนับไม่เสร็จสมบูรณ์นะเท่าที่ดูจาก เมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่เช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ยอันนี้เพราะคะแนนนี่ยังไม่เป็นทางการส่วนพรรคตะวันใหม่ซึ่งเป็นคู่แข่งแชมป์เก่าได้แค่พันต้นๆเท่านั้นเอง
คือถ้าหากอันนี้พี่ไม่ได้เห็นนโยบายนะแต่ด้วยชื่อพรรคว่าลูกพ่อขุนนะ ตอบฟังแล้วเนี่ยแปลว่าเขายังยกย่องพระมหากษัตริย์นะไม่งั้นก็ไม่คงไม่ใช่ชื่อนี้หรอก
เนี่ยอยากรู้ว่าแล้วทำไมคุณแทรกซึมไปแบบนี้เนี่ยอย่างคุณจตุพรคุณเข้าไปพูดใช่ไหมเพราะคุณจตุพรเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองเขาเป็นสสนี่อะไรสสกทม เนี่ยเห็นไหมในงานเมื่อกี้จับไมค์ถืออยู่บนเวทีเนี่ยคือ
อื เห็นแล้ว คืออย่างที่พี่บอกเขาต้องการคะแนนเสียงคนเหล่านี้และนโยบายของเขาเนี่ยเมื่อกี้ที่ท็อปอ่านมานะ มันโดนใจวัยรุ่นอย่างมากๆเลย Gen Y กับ Gen Z เนี่ยเอาแน่ๆเลยสิ่งนี้ไม่เกณฑ์ทหารเสรีภาพการศึกษาอะไรต่างๆนานาได้ใจหมด
เห็นไหมแล้วแบบนี้ผู้บริหารสถานศึกษาทำอะไรไม่ได้เหรอครับ
ตายแล้วท็อป ไปอยู่ไหนมา
<laughs>
ท็อปเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยต่างๆนานาท็อปเห็นเวลาเขาจัดกิจกรรมไหมเขาเชิญใครเป็นองค์ปาฐกคะ
<laughs> เขาเชิญคนเหล่านี้แหละ
เขาเชิญใครเป็นบรรยายคะ
เนี่ย
โอ้โห
เพื่อเห็นไม่ชัดนะมีใครบ้างมีนี่ไอซ์มีแบงค์ แต่ละคนนี่ตัวตึงๆเต็งๆทั้งนั้นเลยมีต้นกล้าอย่างนี้มีหมิวอย่างนี้
อันนี้แถว3แล้วค่ะ อันนี้แถว3แล้ว
แถวแรกเข้าไม่ได้แล้วไง
ก็แถวแรกแถวแรกเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนก็คือผู้นำจิตวิญญาณและศาสดาใช่ไหม พอมาแถวที่2ก็คือนายกทิพย์นายกว่าวนะเขาก็เป็นแถวที่2ไปบรรยายเรื่องเศรษฐกิจไปบรรยายเรื่องความสำเร็จธุรกิจไปบรรยายต่างตอนนี้แถว3แล้วค่ะ
นี่ อันนี้แถว3แล้วนะแล้วเนื้อหาในการเสวนาเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยเอามาจากในสภาเลยเอามาจากนโยบายการเลือกตั้งระดับชาติเลยและนี่สำคัญมันน่าอดสูทำไมรู้ไหม มันซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันในราคาหัวละ500 บาทมีหลักฐานด้วยแต่ละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้อาจารย์อย่าเพิ่งไขความลับเดี๋ยวเบรกหน้าจะพาท่านผู้ชมมาไขความลับพร้อมกับแขกรับเชิญของเรา
เอ๊ะตกลงเนี่ยเมื่อกี้เขาเพียนขึ้นแคปชั่นบอกลูกพ่อขุนเป็นเด็ก ก้าวเป็นเด็กปั้นก้าวไกล
ลูกเด็กปั้นเด็กปั้นหรือเปล่า
ไม่รู้เพิ่งฟังชื่อไม่น่าจะใช่แต่อันเมื่อกี้ที่ต๊อบชื่อพรรคอะไรนะ
ตะวัน
แม่ที่เขาเรียงไอ้นโยบายที่ต๊อบอ่านให้ฟังพรรคอะไร
พรรคลูกพ่อขุนไง
ไม่ใช่ที่อันแรกเลย
ตะวันใหม่เหรอ
ไม่รู้ที่
ศรัทธาธรรม พรรคนี้พรรคศรัทธาธรรมที่นโยบายเหมือนก้าวไกล
ใช่นี่ไงแล้วตกลงมันลูกพ่อขุนหรือประชาธรรม
ศรัทธาธรรมศรัทธาธรรมเดี๋ยวจะมาไขความลับเพิ่มเติม
ศรัทธาธรรม อ่ะโอเค
กับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คะแนนของลูกพ่อขุนเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่ามีการซื้อเสียงกันในราคาหัวละ500 บาทเรื่องนี้ต้องขยายกลับมาช่วงหน้าครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ดรเสรีการันตี
มาคุยกันต่อในเรื่องลับมากนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญก็คือคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์คุณตู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอดีตนะต้องบอกว่าเป็นผู้ก่อตั้งพรรคศรัทธาธรรมนะฮะชื่อนี้ได้ยินมานานแล้วโดยเฉพาะในรุ่นคุณตู่เป็นศิษย์ของรั้วรามคำแหงเนี่ยต้องบอกว่าเคลื่อนไหวมาเยอะที่ว่าเป็น activist ใช่ไหมอยู่เป็น
ใช่
ซุ้มๆอะไรแบบนี้แต่เราจะขยายความกันเพิ่มเติมต้องไขความลับกันหน่อยว่าการที่ไป ขึ้นไปพูดไปงานเสวนาที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ยของพรรคแบบนี้แล้วมีเรื่องของ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันด้วยนะครับมีเรื่องของการลอกนโยบายก้าวไกลกันด้วยคุณจตุพรคิดเห็นอย่างไรเพราะคุณจตุพรเป็นหนึ่งในคนที่ปรากฏตัวอยู่ในงานนี้และตอนนี้คุณตู่จตุพรอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับผมสวัสดีท่านอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะตู่ ตู่พี่ถามเลยว่าวันนั้นเนี่ยหัวข้อในการเสวนาเนี่ยเป็นหัวข้อเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ความเป็นจริงก็เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญ คือผมเองเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
ก่อนหน้านี้สมาคมศิษย์เก่า เขาก็เชิญผมไปพูดกับคุณวัชระเพชรทองคุณปรเมศ ผู้โตเป็นผู้ดำเนินรายการผมก็ไป
ผมเห็นแล้ว
นะครับแล้วก็มาคราวนี้ ในส่วนน้องๆพรรคศรัทธาธรรมซึ่งเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับศรัทธาธรรมเดิมเนี่ยได้ยุติไปนานมากแล้วแล้วก็
อ๋อยุคคุณตู่ยุติไปแล้วสถานเดิม
คนรุ่นนี้เขามาขอที่จะใช้ชื่อเดิม แล้วก็ไปร่วม ในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆเขาก็ชวนผมไปพูดคือผมไม่ได้ดูว่าคู่ที่พูดผมจะเป็นใครเมื่อ
ค่ะ
ครับ
เวลาไปเหมือนวันนั้นอ่ะกับคุณวัชระเพชรทองเขาก็เป็นประชาธิปัตย์ผมเองก็วันนี้ก็ไม่สังกัดพรรคการเมืองใด และก็วันที่เพิ่งไปครั้งล่าสุดบรรดาน้องๆจากพรรคก้าวไกล ผมก็มีความเห็นของผมว่าผมพูดเวทีไหนอย่างไรผมก็พูดในเวทีนั้นอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน
ทีนี้ตอนนี้มันมี สิ่งที่พูดกันมากก็คือว่าการเมืองกำลังเข้าไปแทรกแซงอยู่ในรามคำแหง ไม่รู้ว่าตู่จะสามารถบอกพวกเราได้ไหมครับว่าพรรคใหญ่ๆสัก 2-3 พรรคในนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นอายของพรรคการเมืองระดับชาติเข้าไปอยู่ในพรรคไหนยังไงบ้างครับ
คือถ้าท่านอาจารย์ไปที่รามคำแหงณปัจจุบัน นะครับถ้าท่านอาจารย์เคยจำความได้ผมเคยเจอท่านอาจารย์สมัยเป็นรองสมัครรองผู้ว่า คุณวัชระเพชรทองกับผมจัดรายการเนี่ยบรรยากาศ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย และกระทั่งยุคพวกผมเรียงลงมาปัจจุบันเนี่ย นักศึกษาแทบไม่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยท่านอาจารย์ จากคนเรียนวันละเป็นหมื่น 20,000 30,000ปัจจุบันคนเข้ารั้วมหาวิทยาลัยไม่ถึงพัน บรรยากาศเงียบเหงาตึกเพิ่มมากกว่าเดิม หอพักหน้ารามหลังรามเนี่ยแทบไม่มีคนนะครับแทบจะปิดกิจการรามสองอาการนะครับช่วงสมัครใหม่คนก็ไปเรียนมากหลังจากนั้นคนก็หายอีก ซึ่งไม่ใช่เฉพาะรามคำแหงแต่รามคำแหงเนี่ย พวกผมที่เป็นศิษย์เก่ากันก่อนหน้านี้เราก็วิตกกังวล นะครับว่ามหาลัยมีอาคารเพิ่มแต่นักศึกษาหายไปหมด ส่วนกิจกรรมในรั้วรามเนี่ยนะครับ แทบจะสูญสิ้นอาจารย์จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาการไปขับเคลื่อนในนาม องค์การนักศึกษาสภานักศึกษาเนี่ยซึ่งผมก็เข้าใจคนยุคปัจจุบันแต่หายไปจากจอนานมากแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ยุคเวลาสมัยที่พรรคการเมืองจะคิดจะไปเก็บเกี่ยว ในมหาวิทยาลัยซึ่งคนไม่มีนี่ต้องโลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นะและไม่ใช่เฉพาะมหาลัยอาจารย์โรงเรียนมัธยม โรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมบางแห่งสมัยก่อนแย่งแข่งกันเกือบตายตอนนี้คิดวิธีจะหาเด็กเข้ามาเรียนหนังสือได้อย่างไร นี่อยู่ในกรุงเทพมหานครกันแท้ๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองอย่างนี้ว่าเมื่อเขาเชิญผมไป
อ่า
ผมเองก็เห็นบรรยากาศมัน สมัยเราอาจารย์จัดกิจกรรมคน 5,000 หมื่นหรือในห้องประชุมก็หลักพัน ของเขาก็หลักร้อยกว่าคนมันบรรยากาศมันหมดไปนานแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าถ้าคิดว่าสภาพของนักกิจกรรมรามเหมือนสมัยก่อนไม่เหลือสภาพแล้ว คนเรียนเข้าในรั้วมหาลัยอาจารย์วันไม่ถึงพันอ่ะ
ครับ
อาจารย์ลองดูว่ามันจะไม่ใครจะคิดมิติทางการเมืองนั้นยากผมพยายามที่นำเสนอผ่านผู้บริหารไปว่าควรที่จะ
ค่ะ
พลิกฟื้นนะครับในทุกๆด้านครูบาอาจารย์ก็ควรออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องชาติบ้านเมืองจะโดยมิติใดๆก็ตามซึ่งรามคำแหงก็หายไปนานมากนะครับครูบาอาจารย์ยุคท่านอาจารย์สุขุม ที่ก็ยังปรากฏจนถึงปัจจุบันแต่ครูบาอาจารย์ยุคใหม่ท่านก็สอนหนังสือของท่านอย่างเดียวไปแล้ว
ค่ะ
เรากำลังจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่เหลือสภาพเป็นมหาลัยประชาชน เพราะฉะนั้นเวลาที่นักกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เวลาเขาชวนผมไปผมจะไปเสมอแต่นานๆสักครั้งหนึ่ง นะครับชวนตักบาตรยังไปเลยครับอย่าว่าแต่ไปเวทีเสวนาเลย
อืม
ตูมองยังไงคะกับการที่คนเขาบอกว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลพยายามแทรกซึมเข้าไปในรามคำแหง อันนี้จะเป็นปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
คือสภาพปัจจุบันต้องภูมิรัฐศาสตร์มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย คือคนมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือกันหมดแล้วในคนในรุ่นนี้
ใช่ครับ
แล้วก็โดยสภาพจริงๆนั้นเนี่ย เป็นการร่วมมือกันของพรรคนักศึกษาในรามสองพรรคเขาจับมือกัน ความเป็นจริงความเชื่อแทบเป็นคนละทิศคนละทางแต่เขาสามารถที่จะไปจับมือกันได้แต่ภายใต้นักศึกษา อันน้อยนิดละ นะครับอาจารย์ลองดูนักศึกษาที่เวลานี้ยอดก็ยังเหลืออยู่ประมาณ หลายแสนคนอยู่ คนมาใช้สิทธิ์เพียงแค่ 3,700 คน
ใช่โอ้โฮน้อยมากเลยนะผมเห็น
ซึ่งมันน้อยมากนะครับถ้าเราจะไปคิดในมิติทางการเมือง
คะแนนน่ะ
นะครับที่จะไปเขย่าขวัญอะไรในทางการเมืองเหมือนในอดีต มันจะยากแล้วแหละ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคิดว่าช่วยพลิกฟื้นมหาวิทยาลัยในทุกมิติ นะครับกิจกรรมก็มีการเคลื่อนไหวในทุกมิตินะไม่ว่าจะเป็นทางบำเพ็ญประโยชน์ค่ายอาสาหรือทางการเมืองเนี่ยผมว่าคนรุ่นเก่าๆเนี่ย
อ่า
ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อความอ่านทางการเมืองอย่างไร
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
จะต้องกลับไปพลิกฟื้นกัน เพราะมหาลัยมันเงียบเหงามากหน้ารามนี่ตามซอยต่างๆที่เคยอึกกระทึกครึกโครมเนี่ย
อ้าวพี่ตู่แต่มันสวนทางกัน
บรรยากาศเปลี่ยนหมดแล้ว
ที่คุณตู่บอกว่าการจัดกิจกรรมมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนเดิมมันดูเงียบเหงาและทำไมไอ้เรื่องการซื้อเสียงมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะหัวละ500เขาจะซื้อไปทำไมอ่ะ
คือปัญหาเนี่ยเรื่องซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยผมไม่มีข้อเท็จจริงที่จะไปยืนยัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในรามเนี่ยเวลาแข่งขันกันเนี่ย ก็มักจะมีคนไปถือหางแล้วก็กล่าวหากันไปกล่าวหากันมา ผมอยู่บริบทเพียงแค่ไปพูดเท่านั้นผมก็จบผมก็กลับนะครับและผมเองเห็นว่าเขาไม่มีปัญญาที่จะไปซื้ออะไรหรอก
อ๋อ
นะครับที่เราเห็น
เนี่ยฮะเพราะในข้อมูลนะมันมีหลักฐานทั้งขอเลขบัตร ประจำตัวขอบัตรนักศึกษารหัสด้วยแจ้งมาด้วยว่าทางไลน์ว่ามีกี่คนคนละเท่าไหร่
อ๋อ คืออย่างนี้ครับก็คือว่าผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อ่าฮะ
แต่ว่าผมดูว่าบรรดาน้องๆกลุ่มนี้เขาไม่มีปัญญาที่มีสตังค์ที่คิดจะไปทำอย่างนั้นกันได้ นะครับเขาก็เคยมาร่วมกิจกรรม บ้างกับพวกผมในอดีตเล็กๆนะครับ
ครับ
เวลาที่เราจัดกิจกรรมก็มากัน เขาไม่มีศักยภาพไม่ได้มีปัญญาจะไปทำเหมือนอย่างที่ว่า ส่วนเรื่องนะครับเรื่องการขอชื่อขอปีขอเลขขออะไรพวกนี้นะครับเป็นเรื่องปกติเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ย มาตั้งแต่ยุคโบราณกาลแล้วนะครับขอชื่อขอเบอร์โทรขอรหัสชั้นปีเพราะจะมานั่งคำนวณกันเพราะรามคำแหงเนี่ยครับระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยที่การเมืองของประเทศไทยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่รามคำแหงใช้ไปนับ10 ปีนะ
โหแต่นี่
เพ ราะฉะนั้นเวลา เขาวางแผนในการจัดการการเลือกตั้งทุกยุคทุกสมัยก็จะมาการเช็คว่าเรียนชั้นปีไหนรหัสอะไร
ยุคนั้นมีไหม
มีเบอร์โทรอย่างไร
พี่ตู่ยุคนั้นน่ะตอนพี่ตู่เป็นนักศึกษาเนี่ยมีเรื่องการซื้อเสียงกันบ้างไหมฮะในรั้วมหาลัยเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ มันก็มีบ้างแต่ประปรายเช่น <coughs> สมัยก่อนอาจจะมีการเลี้ยงขนมจีนซึ่งเป็นเรื่องขำขันในราม
ไอ้เลี้ยงมันก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่คือเงินสิ
เป็นอย่างนั้น
มีข้อความเสียงด้วย
นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการกล่าวหาเนี่ยว่ามีการซื้อเสียงเนี่ยถ้ามีหลักฐานมีข้อเท็จจริง ก็ร้องไปยังอธิการบดีหรือรองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษา
ครับ อืม
เพราะรามคำแหงเป็นมหาลัยที่ใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมา มหาวิทยาลัยหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
ทั้งที่แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับอาจารย์ลองไปดูนะครับว่าสภาพมหาวิทยาลัยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว และเนี่ยครับถ้าใครคิดว่าจะมาเป็นฐานทางการเมืองก็ แสดงว่าคุณไม่รู้จักความเป็นรามเลย นะครับเราแฟงจะอายุจะปีหนึ่งก็จะครบ60แล้ว ก็พอไปดูที่รามคำแหงเนี่ย เห็นแล้วมันใจหายนะครับ สิ่งก่อสร้างเต็มนักศึกษาไม่มีซุ้ม เต็มไปหมดแต่ว่าไม่มีคนนั่งอยู่ในซุ้มเลย
อืม
นะครับผมว่าคนที่เป็นศิษย์เก่าวันนี้ควรจะช่วยกันกลับไปช่วยมหาวิทยาลัยบ้างไม่ว่าจะมีอาชีพอย่างไร คนผ่านการลงทะเบียนรามในประมาณ6
ใช่
ล้านคนนะ
อืม
แต่จบเพียงแค่700,000 คนเท่านั้น
เข้าใจเลยนะฮะศิษย์เก่าสะท้อนมาเนี่ยนะฮะ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย บรรยากาศของรามคำแหงในฐานะที่เป็นคนขับเคลื่อน ทางการเมือง ลดลงไป แต่ในขณะเดียวกันการที่มีพรรคการเมืองแทรกเข้าไปอย่างไม่ค่อยสุจริตใจเท่าไหร่นักมันก็ไม่ค่อยจะดี
ครับ
เอาละอย่างน้อยอย่างนี้ชื่นใจ
คืออย่างนี้ท่านอาจารย์ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมว่าบรรดารุ่นพี่ก็ตามนะครับสมมุติว่าเหมือน บางทีคนจะมีอาชีพอะไรก็ตาม ผมว่าควรที่จะกลับไปดูแลบรรดาน้องๆอย่างน้อยที่ช่วยกันพลิกฟื้นมหาวิทยาลัย เพราะว่าสภาพเนี่ยอาจารย์คือหมายความว่าสมัยก่อนเกิดความสัมพันธ์รุ่นพี่ รุ่นน้องนะครับคนที่อยู่ในระหว่างการเรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้ฝึกฝนด้วยการทำกิจกรรม
นั่นสมัยนั้น
เหมือนผมเวลาใครมาถามว่า
สมัยนี้เปลี่ยนไปเลย
ฝึกพูดกันที่ไหนผมบอกที่ราม ฝึกคิดฝึกอ่านฝึกสารพัดมาจากช่วงการเป็นนักกิจกรรมแทบทั้งสิ้น ผมว่าถ้าเรามองอย่างสวยงามเลยนะครับคือการเมืองมันตัวเลขมาขนาดนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่ไปน่าวิตก นะครับว่ามันจะเข้าไปคลืบคลานในมหาลัยกับภายใต้สภาพที่ไม่เหลืออะไรท่านอาจารย์ คือพูดง่ายๆว่าเหมือนไปยึดนครวัดยึดนครธมที่มันร้างมานานแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าทำให้มันมีชีวิตอย่างไรขึ้นมาเท่านั้นเอง
เอาล่ะถือเป็นข้อห่วงใยและกันคำแนะนำจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ตู่จตุพร
ค่ะ
ครับครับผมครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับขอบคุณ
นะครับ ครับผม
ค่ะสวัสดี
ท่าน
ครับ
ค่ะ
พิธีกรนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขอถอนคำพูดพี่เมื่อกี้
พี่ว่า
ที่พี่บอกว่าชื่อลูกพ่อขุนเนี่ยน่าจะเจ้าแต่ปรากฏพอเรามาดูนโยบายเขาแล้วเขาเป็นเด็กปั้นของพรรคหนึ่งจริงๆอย่างชัดเจน
ที่ดูแต่ใช้ชื่อลูกพ่อขุนเลยนะ
เขาฉลาดที่จะทำให้คนเนี่ยหลงผิดพี่ยังหลงเลย คือคำว่าลูกพ่อขุนมันก็ฟังดูแล้วเอาเจ้าใช่ไหม่แต่พอเราไปดูนโยบายของเขาแต่ละข้อแต่ละข้อไม่ใช่แล้วอ่ะ
<laughs> เอาเจ้าไง ใช
มันก็น่าเศร้านะเพราะจริงๆแล้วรามคำแหงในอดีตเนี่ยเป็น activist ที่เข้มแข็ง <coughs> ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ในการจัดการชุมนุมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีรามคำแหงเข้าไปร่วมเยอะ แล้วเขามีทุกสีเขามีทุกสีค่ะ
ทุกกลุ่มทุกม็อบใช่ทุกสีตั้งแต่แดงพันธมิตรปปส
แต่เขาเข้มแข็ง
3 นิ้วใช่
แต่เขาเข้มแข็ง แล้วเขาไม่ได้ถูกแทรกแซงโดยใครมันเป็นอุดมการณ์ของเขาที่ว่าเขาเห็นด้วยกับกลุ่มนี้เขาก็ไปเขาเห็นด้วยกับกลุ่มนี้ก็ไปแต่ในรูปแบบแบบนี้พอเราดูนโยบาย จะบอกว่าไม่มีการแทรกแซงมันเชื่อยากนะต๊อบ
ไม่รู้แหละไอ้เรื่องข้อเท็จจริงไอ้เรื่องหลักฐานเรื่องซื้อเสียงนี่ก็ต้องจัดการนะส่วนเรื่องอุดมการณ์ก็ต้องว่ากันไป
แต่ถ้าบอกไม่ได้ครอบงำนี่มันเชื่อยากนะ
ที่เหลือ แน่นอนแน่นอนผมก็ไม่เชื่อคนหนึ่งแล้วฮะไอ้คำว่าไม่ได้ครอบงำเนี่ยนะครับอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้ติดตามเรื่องดีมากเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
ท่านผู้ชมครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ 28 กรกฎาคม 2567 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับก็มีกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ค่ะ รัฐบาลจะจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะคะพระโมคคัลลานะซึ่งอันนี้มาจากสาธารณรัฐอินเดียค่ะนะคะจะมาประดิษฐานชั่วคราวที่ประเทศไทยตามโครงการที่ชื่อว่าธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุจากมหานทีคงคาสู่ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 19 มีนานะครับทีนี้ อยากจะบอกว่าวันนี้ 4 โมงเย็นวันนี้นะคะ 4 โมงเย็น กระทรวงวัฒนธรรมจะจัดริ้วขบวนอัญเชิญที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆโดยจัดเป็นขบวนโคมขบวนการแสดง4 ภาคการแสดงกลุ่มชาติพันธุ์การแสดงจากอินเดียขบวนธงชาติไทยธงชาติอินเดียธงธรรมจักรธงฉับพลันรังสีขบวนโคมประทีปและโคมดอกบัวขบวนรถมาฆบูชาประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงโอวาปฏิโมกข์มีรถบุพาชาติประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเปิดให้ประชาชนได้ชมนะคะมาดูนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่กันหลายที่นะคะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ 9 ถึง 20 แล้วก็ต่อไปก็จะไปที่เชียงใหม่ไปที่อุบลนะคะ แล้วก็ไปที่นครศรีธรรมราชค่ะไอ้ที่กระบี่ค่ะ
เอาละครับ
ทั้งหมดนี้ทั้ง 4 ภาค วันนี้ 4 โมงอย่าลืมนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่ยอมให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียไปประดิษฐานที่ไทยชั่วคราวนะครับตาม
ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
วันและเวลาดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมครับไปกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาของเรื่องลับมากแล้วนะครับเราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.